คืนนี้มาดู วีสตรอม นะครับผมติด 60 วัตต์นะครับ แล้วก็ 30 วัตต์นะครับ 30 วัตต์จะอยู่คู่ล่างนะครับ 60 วัตต์จะอยู่คู่บนนะครับ มาดูลำแสงกันครับว่า 2 คู่แล้วเป็นยังไงครับ นี้เราเปิดเป็นขาวล้วนก่อนนะครับผม นะครับ ข้างล่างนะครับจะเป็นแสงของ 30 วัตต์นะครับ ข้างบน จะเป็นแสงของ 60 วัตต์นะครับ cut off คมๆนะครับ ดูท้ายรถได้ไม่มีแสงส่องไปนะครับ แล้วก็เป็น ตัวนี้เป็นขาวและเหลืองพร้อมกันครับผม ตัวนี้มีไฟสูงและไฟต่ำมาพร้อมกันดูท้ายรถนะครับ จะเป็นไฟสูงสีเหลืองนะครับ แล้วก็พ่วงไฟพาร์ทไฟสูงนะครับ ติดพร้อมกัน 4 ดวงนะครับ เข้าที่ไฟพาร์ทเปิดไฟสูงแช่ก็มาแบบนี้ครับ เปิดสีไฟขาวทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ เราจะใช้ไฟพาร์ทก็เปิดได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค มาดูหน้ารถกัน นี่นะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ 4 ดวง